สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำต้มจืดให้ดูจ้า ต้มจืดซี่โครงไก่ อันนี้เป็นซี่โครงไก่ 今日嚟整呢個滾湯俾大家睇下，滾湯，好啦，滾湯。呢度啊，唔使一定要滾湯落嗰啲瘦肉啊。呢度有個新個方法啦，要買啲雞骨，雞骨㗎，冇雞髀冇雞翼㗎，剝晒皮㗎，剝晒皮啊，要嚟滾湯，滾冬瓜湯。อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำให้คนจีนดูนะคะ เพราะว่าคนจีนก็ส่วนมากจะไม่ค่อยทำแบบนี้นะคะ ก็วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ ทำให้คนจีนดูจ้ะ 咁啊，專登嚟整俾嗰啲香港朋友嚟睇下呢個雞骨㗎吓，有頸有啊骨嘅啊，冇雞髀冇雞翼嘅，剪走整走出嚟要嚟蒸嘅吓。咁啊剝晒皮嘅啦，要嚟滾湯㗎。呢度有差唔多半半煲嗰啲水㗎，咁啊好簡單嘅。呢度有冬瓜啦，你滾湯呢個咧一定要切大粒啲喎，啊，唔同嗰啲瘦肉嗰啲滾湯切粒粒唔同㗎嚇。呢度啊滾嗰啲雞湯啊雞骨咧就切大嚿啲啊，切大嚿ก็จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ โอเค 咁啊好簡單啊，大家好簡單，好簡單。滾湯好簡單，同埋用你咁嘅豬骨湯就搞掂，唔需要落其他嘢噶啦，夠晒味噶啦，大家試下啦。我就放啲雞湯嚟，ก็จะใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วจ้า 夠晒味噶啦，大家。胡椒粉、豉油、鹽都唔使落噶啦，OK。好簡單啦，做法好簡單㗎，有啲香港朋友咧，仲唔知道嗰啲滾湯咧點樣，淨係要你嗰啲瘦肉啊切粒啦，冬瓜粒啦，滾湯啊，平時啊落啲蝦落啲，或者落啲乾瑤柱啊嗰啲啊，咁啊食得悶啦，食得厭啦，試下呢個方法啦。啊雞骨㗎，呢個雞骨㗎，買呢個。我買咗一隻嘅，買咗一隻雞咧，同埋我要雞髀雞同埋雞翼咧，要嚟蒸，今晚蒸嚟食。咁啊剝晒皮佢啦，咁啊剩翻啲骨咯喎，啊剩翻嗰啲雞胸肉啊嗰啲啦，要嚟滾湯啊，大家好好食噶，試下啦嚇。好啦，而家就等到佢滾之後先。好啦，等到佢滾先。
白炸就嚟滾啦，大家。啊，如果呢度有得買到㗎，喺雞檔嗰度買雞嗰度咧有得買㗎啦。啊，我睇過嗰啲價錢就35蚊，ซื้อเฉพาะซี่โครงนี่ก็35เหรียญนะคะ เฉพาะซี่โครงนะคะ มีขายจ้ะ 哦，開始滾啦，開始滾啦 เดือดแล้วนะคะ ใส่ไก่เข้าไป ซี่โครงไก่เข้าไปจ้า 落啲雞落去煮多佢大概10分鐘之後咧，先至落冬瓜㗎，冇咁早落啊，因為俾啲雞咧佢出晒味先啊。เราจะต้มให้กระซี่โครงไก่เนี่ยมันรสชาติไก่เนี่ยออกมาก่อนนะคะ ทำให้มีรสชาติไก่ก่อนนะคะ ต้มประมาณ 10 นาทีเราถึงจะใส่ฟักลงไปจ้ะ แล้วก็ต้มอีกนะคะ ต้มประมาณสักไม่ถึง 10 นาที ประมาณสัก 8 นาทีก็ปิดไฟได้แล้วจ้ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดอย่างนี้ก่อนนะคะ 有啲大家都唔知啊，想飲湯啊，夏天想啊滾湯啊，唔知滾咩好咧，試下呢個方法啦嚇。呢個如果見到雞油咧，潷走佢啊！見到有雞油就潷走佢啊！ถ้ามันมีแบบว่ามีไขมันออกมาก็ตักไขมันออกนะคะ 煮完之後咧，先至啲雞油先至出晒嚟啊！咁啊，而家就由佢先啦。 ต้มต่อไปเรื่อยๆ 煮多佢大概10分鐘，煮啲雞先啊，10分鐘之後咧，先至落冬瓜。啊，冇咁早落啊，大家啊，咁早落就唔好啦，因為啲雞未出味㗎啊。我哋煮啲雞啊出晒味先至落冬瓜就 OK，繼續煮到8分鐘、10分鐘都唔使㗎嚇，咁就冚一冚蓋啦，焗一焗佢就熟㗎啦，啱啱好㗎嚇。OK，而家由得佢滾啦嚇，唔使細火㗎啦，由得佢滾啦啊，唔使細火嘅，ไม่ต้องลดไฟนะครับ ต้มไปเลยจ้ะ เพราะว่าต้มเนี้ยมันต้มไว ต้มไม่นานนะคะ ไม่ต้อง ต้องไฟเนี้ยโอเคจะไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวเราต้มประมาณสัก 10 นาที แล้วทีนี้เราใส่ฟักลงไปนะคะ อย่าใส่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการต้มไก่เนี่ยให้ไก่เนี่ยมันมีรสชาติก่อน ให้ไก่มันมีรสชาติก่อน แล้วทีนี้ต้มประมาณสัก 10 นาที เราถึงจะใส่ฟักลงไปค่ะ 咁啊煮咗佢大概10分鐘就落冬瓜落去就啱㗎啦。好啦，轉頭見啦，大家，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า โอเคจ้า ผ่านไปแล้ว 10 นาทีนะคะ 嗱，過咗10分鐘啦，可以落冬瓜落去啦。ทีนี้เราก็จะมาใส่ฟักลงไปนะคะ ใส่ฟักลงไปจ้า 咁樣煮咧，可以嚟整湯飯啦，大家吓，可以嚟整湯飯㗎呢度。整湯飯都唔錯啊！嗱，大家見到有出啲雞油啦，吓，出啲雞油就潷走啲雞油佢。ทีนี้มันจะมีน้ำมันไก่ออกมา ทีนี้ก็ถ้ามองเห็นก็ตักออกนะคะ ถ้ามองเห็นก็ตักออกจ้า เพราะว่ามันจะมันนะคะ 咁啊，大家見到有啲雞油出雞油咧，就潷走佢啦，唔好愛啊，肥啊呢度脂肪。ถ้ามองเห็นนะมีน้ำมันไก่ออกมาก็ตักน้ำมันออกนะคะ 見到有啲雞油就潷走佢啦。跟住咧就煮多佢8分鐘左右就 OK，冚蓋焗一焗佢，咁就 OK 噶啦啊！佢就腍啱啱好噶啦啊！煮大概8分鐘啊。如果煮太耐腍得滯就唔好食啦，冬瓜腍得滯就唔好食啦。煮大概啦，嚟家落咗去啦，就等多10分鐘，等多八分鐘唔使10分鐘啊！等多八分鐘之後咧，跟住就熄火冚一冚蓋，佢就會焗一焗咧，佢就會腍，自然會腍噶啦啊！OK，唔使冚蓋噶啦而家啊，OK，由得佢煮啦，煮多8分鐘，เราใส่ฟักลงไปแล้วทีนี้เราต้มประมาณสัก8นาที8นาทีเนี่ยมันจะสุกพอดีนะคะ แล้วทีนี้เราปิดไฟ ปิดไฟแล้วทีนี้เราก็จะปิดฝา เราก็จะทำการอบมันนะคะ อบแล้วทีนี้ก็ฟักของเราก็พอดีจ้ะ โอเค พอดีกินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้ะ 轉頭見啦大家。มาจ้า โอเค โอเค 過咗8分鐘啦，OK，見到雞油咧就潷走啲雞油啦，冇乜嘢雞油咯喎，冇乜雞油噶，潷走咗啦頭先，少有少少嘅啲雞油，ก็จะมีมันไก่นิดหน่อยนะคะ เราก็ตักออกจ้า <coughs> เห็นมีมันไก่ก็ตักมันไก่ออกจ้า 見到有啲雞油就潷走佢啊。โอเค 啊，清清地啦，OK 啦，而家 OK 啦。跟住呢個啱啱熟㗎嚇，啱啱熟啊，大家咁啊要冚蓋。ผ่านไปแล้ว 8 นาทีนะคะ ทีนี้ก็สุกพอดีนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดฝา ปิดฝาอบ อบมันก็ฟักของเราก็จะสุกพอดีนะคะ 咁啊冚蓋咧就冬瓜就熟啱啱好噶啦，就夠晒夠晒味噶啦呢度 OK。哦，試一試俾大家睇下先啦。 <coughs> 唔使落其他調味料啊！如果大家中意可以落胡椒粉。ถ้าใครชอบก็สามารถใส่พริกไทยเข้าไปได้นะคะ แต่ว่ารสชาตินี้โอเคแล้วจ้ะ พอดีเป๊ะแล้วจ้ะ 啊呢個味道啦，啱啱好嘅啦，鹹度啱啱好，啊有啲清甜㗎吓。OK，冚蓋焗一焗佢就 OK 噶啦，大家。好啦，ไป啦จ้า，再見啦，大家，拜拜。